กราบสวัสดีพี่น้องชาว Free Fire ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พี่นุก็จะมาเล่นทางด้านของ ID ใหม่นะครับ ก็เป็น ID รองที่พี่นุสร้างไว้สำหรับทำคลิปนั่นเองก็ เดี๋ยวพี่นุจะไปหาสุ่มทีมเล่นให้ขึ้น rank Master นะทุกคนก็ไปดูกันครับว่าจะไหวหรือเปล่านะไป
มาเลย
พี่ให้เรานำโดด เราแบกด้วยเราแบกด้วยนะ
ไม่มีตัวเลย ไม่มีตัว
โอเค
ชิวๆเพื่อน
ชิลใช่ไหม
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
พี่คนดังหรือเปล่าเนี่ย
ชิวๆเพื่อน
ไม่ครับ
ไม่ถึงคุ้นๆวะ
เสียงคุ้นๆเหมือนใครอ่ะ
ได้ปืนแล้ว
อืมจำไม่ค่อยได้
อ้าว แล้วเรารู้ได้ไงว่าพี่เป็นคนดังอ่ะ
พี่เป็นเหรอ
ฮึ
แล้วพี่บอกว่าพี่รู้
ก็เราพี่ถามสิว่าเรารู้ได้ไงว่าพี่เป็นคนดังทั้งๆที่พี่ก็เล่นไอดีนี้
น้อง
พี่ก็เล่นไอดี เล่นก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็น เพิ่งมาเล่นไอดีใหม่ด้วย
ไอดีพี่โดนแบนเหรอ
ใช่
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
มันมีเสียงอะไรจิ๊บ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 ด้วยอะผมได้ยิน
เขาบอก เสียงอันนี้ไงก็เสียงกดคอมพี่ไง เขาบอกว่าพี่เล่น
พี่มัน
เขาบอกว่าพี่เล่นดีเกินไปเขาก็เลยแบนพี่
มี ตัว
ไม่มีคนอยู่กับพี่อ่ะ
คนอยู่กับแฟนพี่อ่ะ
พี่ได้ยินเสียงเท้าอ่ะ
ใช่ เมื่อกี้มันขึ้นอยู่
ดูไง
เนี่ยมันยิงมามันยิงมาพี่
พี่ได้คิวหนึ่งแล้ว
สวยพี่ พี่เล่นเก่งอยู่นะเนี่ย
มันใช่คอมมันใช่คนหรือเปล่าเป็นบอทหรือเปล่าพี่ว่า
มันคือแรงใหญ่นะพี่
เหรอ แต่พี่ว่าเหมือนมันวิ่งเหมือนบอทเลยเมื่อกี้
ใช่ ไม่อย่างนี้เหรอ
เออมันวิ่งแบบเมื่อกี้มันวิ่งไปหาเรามันต้องยิงเราสิแต่มันไม่ยิงเราอะ เดี๋ยว
สงสัยพี่
เดี๋ยวว่าเราจะเจอบอทกัน
สงสัยมัน พี่อยู่แรงพี่อยู่แรงก็มากากากไงกากาก
ใช่ไหมมันก็เลยเจอบอทใช่ไหม
ตอนนั้น ใช่มันก็เลยเจอบอท
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง แต่เราเล่นแรงเลยนะ
พี่เป็นคนกด พี่เป็นคนกดด้วยนี่หนูไม่ได้กด
อ๋อ
คนแรงต่ำเขาจะกดแล้วจะเจอบอท
ใช่ปะ
ใช่
เราต้องแบกพี่นะเกมเนี้ยพี่อยากขึ้นแรงสูงๆเว้ย
แม็กแบบหนูไหม
ใช่
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมีคนคิด
หนู
เพื่อนเราได้คิวแล้ว วิ บอท ใช่บอทไหม
มันวิ่งหรือเปล่าอ่ะพี่
ไม่รู้มันวิ่งมาทางตู้อ่ะ มันมีของให้ไหมอะ
อ๋อบอทมันจะเอาหน้าจุ่มจุ่มจุ่มตรงเนี้ย
ใช่ไหม
มันบอทมันชอบเอาหน้ามันจุ่มตรงเนี้ยพี่
พี่ อันนี้ปืนอะไรพี่อยากเล่นปืนนี้
อันปืนอะไร
นี่ไงใช่ไหมไอ้ปืนอะไรวะอ๋อ XM8 ใช่ไหม ใช่แหละ
XM8 พี่หนูขอขับได้ไหมอ่ะ
ไปตรงนั้น
ฮะ
หนูขอขับได้ไหมพี่เขาแย่งรถหนูไปแล้ว
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะคนปะเนี่ย
ก็ใช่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 หนูขอยิงหนูขอยิง
ฮะ
หนูขอยิง
พี่ต่อยหัวมันได้ไหมทำไมมันไปยืนเฉยๆอ่ะ
มันเป็นบอท
มันเป็นบอทเหรอ ต่อยหัวได้ไหม
ใช่
อ้าว
นี่ไง
Triple kill.
ของอยู่นี่
พี่หนูยิงมานัดหนึ่งแล้วพี่ก็ต่อยไปเลย
ทำไมพี่ต่อยทีเดียวตายเลยอ่ะ
พี่กระสุนปืน
ปืนอันไหน
นี่กระสุนปืนอยู่ตรงนี้ ตรงนี้พี่ตรงนี้ เก็บเลย
เก็บมันไม่มีแล้วเดี๋ยวอันนี้เป็นกระสุนมันใช้ไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
กระเป๋าพี่เต็มแล้วอ่ะ
เหรอ
โอ้ย พี่โดนยิงพี่คนโดนยิงพี่
บอทปะเนี่ย
บอทไม่ใช่บอทแล้วไม่ใช่บอทแล้ว
ใช่เปล่า
ทำไมมันตายง่ายจังวะ
เออ สรุปว่าเป็นคนหรือเป็นบอทกันแน่เนี่ย เฮ้ยมันมีเท้าขึ้นที่เราด้วยอ่ะ
นั่นไงนั่นไงนั่นไงพี่นั่นนั่น ตรงนั้น
เพื่อนยิงอยู่ เราปล่อยให้เพื่อนยิง
ตัว พี่เพื่อนพี่รักหนู
ศัตรูแล้ว
โอ้มีซองยาด้วย
เพื่อนเราโหดกันจัง
เพื่อนเราเล่นเก่ง
ใช่ไหม
เฮ้ย มีกระสุนปืนว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเกิดทิ้งยา โอเค หนูได้ซองรับสามมา
เฮ้ย สองอัพสามเลยเหรอ
ใช่
ทำไมของพี่ยังไม่ได้อ่ะเฮ้ยพี่มีอยู่นี่ไงพี่มีที่อัพอยู่
พี่อัพเลยอัพเลย
อัพแล้วพี่ได้เวลสองแล้ว
พี่ไปเอารถไปรถกระบะ
ฮะ
ไม่ใช่รถบิ๊กฟุตรถบิ๊กฟุต
เอาไปทำอะไรอ่ะ
รถส่ง จะไปขับได้
ใคร
นู่นน่ะ
ใครจะขับเราจะขับเหรอ
อยู่นู่น หนูจะขับ
เราไปเอาเราไปขับมารับพี่ดิ
รับ รถมันแรง
มันยิงได้ไหม
เจอบอทอีกแล้วพี่วิ่งมาหาเลย
ขึ้นรถแล้วมันยิงได้ไหม
อันนี้ไม่ใช่บอทอันนี้ไม่ใช่บอท
บอทมันเยอะจัง
ใช่ มันไม่ใช่บอทอันนี้มันไม่ใช่บอท
ใช่ไหม
อันนี้มันคนเลย
แล้วหลอก แล้วหลอกพี่ไปเนี่ย
ไปตรงนั้น
จริงๆก็พี่เป็นคนกดอ่ะมันก็เลยเจอบอท
อ่ะสรุปว่าเจอบอทเดี๋ยวเจอคน
นะมันมีบางตัว
อ๋อ
ที่เป็นคน
บางตัว
ยังไงรถบิ๊กฟุต มาแล้วผมเห็นแล้วเห็นรถบิ๊กฟุตแล้ว
เฮ้ยพี่โดนยิงทางไหนยิง
พี่ระวังตายนะมันคนหรือเปล่า คนหรือเปล่า
คนหรือเปล่าไม่รู้อ่ะพี่ยิงแล้วมันวิ่งหนีอ่ะ
โอ้โหรถเด้งรถเด้งรถเด้งแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
ไหนมันอยู่ไหนพี่
โอ้ตรงพี่เพียบเลย เนี่ยมันวิ่งอยู่ตรงพี่เพียบเลย
พี่ไปลง ไปแล้วผมไปแล้วผมกำลังขับรถบิ๊กฟุตอยู่
ตายแล้วตายแล้ว สองตัวเลยตรงพี่อ่ะ
เกมเลยเหรอ
เนี่ยมันยิงกันอีกแล้วเนี่ยสีแดงๆขึ้นที่จุดพี่อ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยข้างหน้ามันมีตัวหนึ่งพี่เห็นอ่ะ
ขึ้นมาพี่
ได้ไงได้ไงใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่อันนั้นคนพี่อันนั้นคน
เรายิงป่ะเรา
คนเรา
ยิงเลยเรายิงเลยเรายิงเลย นี่ไง ดาวอีก
พี่ยิงคนเลย
คนจะหมดแล้วอ่ะเฮ้ยมีจุดขึ้นอีกแล้ว เอาพี่ขอกดท่าฟันมาดิ พี่ก็อยากกดท่าฟันบ้าง
อ๋อหนูขอโทษ
นี่ไง
ยิงเลยยิงเลย
นี่ไงนี่ไงเอากดท่าฟันได้
ตามมาเลยพี่ ตามมาเลย
นี่โคตรเท่
พี่มีท่านี้ไหม
ไม่มีอ่ะ พี่มีแต่ท่านี้ที่มันแจกฟรีเนี่ย
มันแจกฟรี หนูก็มีเหมือนกัน เออไม่ใช่
เออเหมือนกันเลยพี่มีท่านี้แล้วก็มีท่านี้ ชึบ
ถ้านั้นหนูไม่มี
ชึบแล้วก็ท่านี้ไปก็แจกอยู่นะ เฮ้ยเรามีเทียนอยู่ในมือด้วย
ใช่
ไปหาโค้ดต่อ
ไม่พลาดมากเลยนะ
ฮะ อันนี้เป็นท่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อ้าว
มันถ่าไป
เราเอามาจากไหนอ่ะ
แล้วก็
เราเอามาจากไหนอ่ะ
มันแจกฟรีหมดเลย
แจกฟรีหมดเลยแปลว่าพี่มาเล่นไม่ทันสิ
ใช่พี่มาเล่นไม่ทัน
โอ้แย่เลยฮะกันอะ
ถ้าพี่มาเล่นทันพี่จะได้ท่าเยอะเหมือนหนู
ใช่ไหม ไป
ใช่
หาโค้ดกัน
ขึ้นรถเร็วพี่ขึ้นรถ
แต่รถอยู่ไหนอ่ะ
มีโค้ดอยู่นี่ เดี๋ยวหนูขับรถไปรับ ขึ้นมาเลยพี่เอ้ยพี่ขับดีกว่าพี่ขับเลย
ไม่ ไม่เอาพี่อยากได้อ่ะ
โอเคโอเค ปึ๊บ
ไป มันยิงได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ฮะ
มันยิงไม่ได้
ใช่ป่ะ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
ทำ ไมมันยิงไม่ได้อ่ะ
แบบปก GM เขายิงให้ GM เขาปรับให้ยิงได้นะพี่แต่มันเขาออกไปแล้ว
อ๋อ มันโกงเหรอ
โกงเกิน โอ้ยโอ้ย
คนจะหมดแล้วอ่ะวิ่งเพื่อนโดนยิง
อันนั้นคนหมดเลยนั่นน่ะพี่
เรา ไปช่วยเพื่อนเปล่า
ลงน้ำไม่ได้
ลงน้ำไม่ได้เหรอ วิเราลงสิ
รถมันลงน้ำไม่ได้
เราลงสิ นู่นไง
นี่นี่
เฮ้ยเราได้ที่หนึ่ง
เย้
โอ้ ได้ที่หนึ่งด้วย